เฮ็ดให้มีดเราสะดุดแล้วก็หลุดลงจากหน้ายาง ตัวอย่างว่าเปิดยางเราบางนะครับ นี่เราเปิด หน้ายาง ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเปิดยางอีกวิธีหนึ่งนะครับ มีพี่น้องเกษตรกรบางท่านนะครับ เพิ่นถามผมมาว่าในต้นเดียวนะครับ สิกรีดสองหน้าได้บ่นะครับ ผมก็เลยไปหาข้อมูลมานะครับ ให้พี่น้องลอง อันนี้ลองเบิ่งนะครับ ลองไปเปิดยางลองเบิ่งนะครับ ซึ่งผมนะครับก็ได้กำลังสิทดลองคือกันนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ให้พี่น้องได้เอาไปเปิดลองเบิ่งนะครับ ครับ เปิด 200 นะครับ ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าให้มันกระตุ้นท่อน้ำยางให้มันถึงท่อน้ำยางได้เร็วขึ้นนะครับ นี่ครับ ลองทดลองเบิ่งนะครับพี่น้องครับ ผมก็ไปได้ข้อมูลมานะครับ ซึ่งหน้าเดิมนะครับ เราก็เปิดไว้แล้วนะครับ นี่หน้าเดิมนะครับ นี่หน้าใหม่นะครับ ระยะห่างจากหน้าล่างนะครับ หน้าล่างขึ้นมาหาหน้าบนนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 70 ถึง 80 เซนนะครับ เพราะว่าอย่าให้มันแย่งท่อน้ำยางกันนะครับ แล้วก็เปิดเวียนมาทางด้านขวานะครับ พี่น้องครับ เปิดเวียนมาทางด้านขวานะครับ นี่ครับ หน้าเก่าอยู่นี่ เราก็มาขีดเส้นหัวเส้นท้าย แดดส่องแหน่นะครับ หว่างมื้อสองมื้อนี่ก็ฝนตกนะครับ ฝนหลงฤดูมาจั่งใดบุนี่นะครับ นี่ครับ ความเหวี่ยงก็อยู่สิประมาณ 30 ถึง 40 องศานะครับ ก็ย้ำอีก 100 นะครับ พี่น้องก็ไปทดลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ นี่ผมก็กำลังทดลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ซึ่งการเปิดนะครับก็ให้เวียนมาทางขวานะครับ หน้าแรกหน้าล่างอยู่ทางนี้นะครับ การที่เราสิเปิดหน้าสองนะครับ เพราะหน้าล่างอยู่ฝั่งนี้นะครับ เรากินหน้าล่างอยู่มันก็ออกดีอยู่แล้วนะครับ หน้าบนก็ต้องมาทางด้านขวานะครับ เพื่อบ่เป็นการให้ยางแย่งอาหาร แย่งท่อน้ำยางกันนะครับ หน้ายางแย่งท่อน้ำยาง เดี๋ยวมาเบิ่งต้นนี้นะครับ ในรายละเอียดนะครับ ในการกรีดนั่นนะครับ ผมสิกรีด2พัก1นะครับ ในตามหลักวิชาการเพิ่นแล้วนะครับ ยางนะครับ การพักยาง 48 ถึง 72 ชั่วโมงนะครับ มันสิเฮ็ดให้น้ำยางเราเข้มข้นขึ้นนะครับ เปอร์เซ็นต์น้ำยางเขาสิสร้างน้ำยางได้ดีขึ้นนะครับ เราต้องพักอยู่ที่ประมาณ 48 ชั่วโมงนะครับ ถึง 72 ชั่วโมงนะครับ ก็อยู่ประมาณ 2 มื้อ แล้วก็ประมาณ 2-3 มื้อนะครับ เพราะว่าท่อน้ำยางของต้นยางนะครับ มันก็เปอร์เซ็นต์การมีเปอร์เซ็นต์ต่างๆของน้ำยางนะครับ มันต้องการพักอยู่นะครับ แต่ว่าการกรีดนะครับ เรากรีดหน้าล่างนะครับ2พัก1จั่งซี้นะครับ เรากรีดหน้าล่าง2พัก1นะครับ เมื่อเรากรีดแล้วนะครับ เราก็หยุดนะครับ หยุดตามปกตินะครับ2พัก1ก็หยุดไปนะครับ แต่ว่ามื้อสิกรีดต่อไปก็มากรีดหน้าบนนะครับ2พัก1คือกันนะครับ พี่น้องก็เวียนอยู่หั่นล่ะนะครับ เมื่อกรีดหน้าบนแล้วก็ลงไปกรีดหน้าล่างนะครับ พักหน้าบนไว้นะครับ เพื่อให้น้ำยางเขาอันนี้มานะครับ แล้วก็การไหลของน้ำยางสิเวียนขวามาจั่งซี้นะครับ หน้ายางมันก็สิบ่ได้แย่งน้ำยางกันนะครับ เพราะว่ามันอยู่ไขว้กันนะครับผม ฉะนั้นแล้วพี่น้องก็เอาไปทดลองลองเบิ่งนะครับ กรีดล่าง2แล้วก็พัก แล้วก็มากรีดบน2นะครับ แล้วก็พัก แล้วก็ไปกรีดสลับล่าง2แล้วก็พัก แล้วก็ขึ้นมาบนนะครับ ยางก็สิได้พักนะครับ แต่ละหน้าก็สิได้พัก3มื้อ 3มื้อตลอด 72 ชั่วโมงตลอดนะครับ เปอร์เซ็นต์น้ำยางก็สิดีขึ้นนะครับ ผลการทดลอง ผลการทดลองเพิ่นทางวิชาการเพิ่นว่ามันเปอร์เซ็นต์น้ำยางมันดีขึ้น น้ำหนักยางก็สิดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมสิใส่รายละเอียดไว้ท้ายคลิปนะครับ ว่าการกรีดเราต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่ สิใส่เป็นรายละเอียดของตัวหนังสือไว้นะครับ ให้พี่น้องเอาไปอ่านแล้วก็ไปศึกษาลองดูนะครับ ผมอธิบายอาจสิบ่ชัดเจนเท่าการพี่น้องอ่านเอานะครับ ลองอ่านเอาเองนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิใส่รายละเอียดไว้ให้นะครับ พี่น้องครับ